สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันครับกับ YouTube ช่อง บ้านเมืองครับวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับการเมือง YouTube ช่องบ้านเมืองก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังเดือดครับเลือกตั้งปีพ.ศ. 2566 ครับผมการเลือกตั้งนั้นบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนคนไทยทั้งหลายนั้นก็ต้องทำกันครับเพราะว่าบัตรประชาชนของท่านนั้นมีความหมายมากเหลือเกินครับผมการเลือกตั้ง 2566 ก็อยากให้ทุกคนออกไปเลือกตั้งครับภายในเดือนพฤษภาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรทำของประชาชนคนไทยสวัสดีครับมาเจอกันครับ กับพี่ชายของผมครับพี่ยุทธเป็นยังไงบ้างไม่ได้อ่านข่าวนะวันนี้ <laughs> อ่านข่าวมาเสร็จแล้ว ตกลงเป็นยังไงบ้าง นะ
เพิ่งเลิกงาน
อ๋อเพิ่งเลิกงานกินข้าวน้ำท่ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความสุขตามอัตยภาพ ของผู้เฒ่า
เป็นไงบ้างวันนี้
แล้วไป ก็ วันนี้ก็เรื่อยๆครับ เรื่อยๆตามอัต แต่ว่าตามใจตัวเองตามใจตัวเอง ก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งปีพ.ศ. 2566 ครับเลือกตั้งเดือนพฤษภานี่แหละเดี๋ยวเขาก็จะยุบสภาอีกไม่กี่วันนี้ละมั้ง ลุงตู่จะยุบสภาแล้ว
อ่ะ
อาจจะยุบสภาแล้วเพื่อจะเอามาเลือกตั้งแล้วแล้วก็ผมก็ไปหาข้อมูล เกี่ยวกับคนที่จะเลือกพรรคไหนพรรคไหนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ไปสอบถาม ตามสาขาอาชีพต่างๆ
เป็นไงบ้าง วันนี้ถามมากี่คนครับอาจารย์
วันนี้ถามมาทั้งหมด6 คนครับผมถามมา6 คน
โอ้เท่าเมื่อวานเลย
เขาเมื่อวานถามได้6 คนแต่ถามเยอะแต่เขาตอบแค่6 คน เขาตอบผมแค่6 คน
อืม อ่าคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งก็ทำอาชีพอะไรครับ
เขาตอบผม อ๋อคนที่หนึ่งเป็นนักศึกษาครับเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนนี่แหละ เป็นนักเรียน
อ่าเป็นนักเรียน
เรียนมหาลัยปีหนึ่ง ก็เลือกตั้งได้แล้ว
โอเคผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ผู้หญิงครับ
เขาเลือกพรรคอะไรครับ
เขาเลือกพรรคภูมิใจไทยครับเป็นเขตบ้านเขา
ผู้หญิง อ๋อ
บุรีรัมย์พี่ เขตบุรีรัมย์
เขาเลือกแน่นอนเลย
อำเภออะไรไม่รู้ไม่ได้ถามเขาต่อใช่เขาบอกว่าอยู่บุรีรัมย์ อืม
โอโอเคครับพื้นที่เลือกตามพื้นที่ตามพื้นที่
เขา ตามพื้นที่เขาก็ต้องเลือกคนบ้านเขาอยู่แล้วแต่คือ
โอเค
เขาบอกว่าเขาก็ไปดูฟุตบอลอะไรบ้างเขาก็คือเขาสนับสนุนคนบ้านเขาบุรีรัมย์
โอเค
บุรีรัมย์
พรรคอะไรภูมิใจไทยโอเคหนึ่งเสียงละ
อ่า ภูมิใจไทยครับ ครับ
คนที่สองคนที่สองอะครับ
คนสองเนี่ยคนที่สองเนี่ยเป็นคนขับรถออฟฟิศเป็นคนขับรถออฟฟิศ เป็นขับรถให้เจ้านายคนขับรถให้เจ้านาย
อ๋อ driver อืม
ครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชายฮะ
ก็เป็นวัยทำงานนะ
ไปทำงาน
ครับพรรคเลือกใครครับคนนี้
เพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อไทย เพื่อไทย
เออทำไมล่ะทำไม
ก็เขาน่าจะเป็นคนเหนือนะแต่ไม่ได้ถามเขาว่าเขาเป็นคนเหนือหรือคนอะไรเนี่ย ไม่ได้ถามเขาตัวเนี้ยไม่ได้ถามเขา
อืม ไม่เป็นไรเราดูจาก
อ่ะ
ผิวพรรณหน้าตาสำเนียงก็
ดูจากที่ว่าหน้าตาแล้วก็สำเนียงใช่ใช่
น่าจะเป็นคนเหนือ ก็เอาคนนี้ก็พื้นที่
ก็ถามเขาก็ถามถาม ครับ
ทำไมเขาถึงเลือกทำไมเขาถึงเลือกเพื่อไทย
เชิงนโยบายอ่ะเขาเลือกเพื่อไทยเพราะเชิงนโยบายของเขาเลือกเพื่อไทย
นโยบาย
เชิงนโยบาย
อืม ผู้ชายนะคนที่สองคนแรกผู้หญิงคนที่สองผู้ชาย
ผู้ชายเชิงนโยบาย อ่า
คนที่สาม
คนที่สามเนี่ยเป็น คือเป็นพนักงานกทมคนที่สามเป็นพนักงานกทมเลย
เป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่กทม
เจ้าหน้าที่ โอเคผู้ชายผู้หญิงครับ
อะไรนะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชายครับเจ้าหน้าที่กทม
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งโอเค
ครับ
ผู้นี้ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งอ่ะอันนี้พรรคอะไรครับ
ตัวนี้ภูมิใจไทยครับ
วันนี้ภูมิใจไทยมาสองเพื่อไทยมาหนึ่งละ
ใช่ ใช่
เลือกเพราะนโยบายเหมือนกัน
คือ ก็ตัวนี้เขาไม่ตอบว่าเลือกว่านโยบายอะไรหรือเปล่า แต่คือเหมือนเธอพูดทำนองเชิงว่า มันมี อ่า เขาเป็นคือคล้ายๆว่ามีหัวคะแนนอยู่แล้วมั้งประมาณนี้แหละมีพวก
โอเค
หัวคะแนนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
เลือกตามหัวคะแนน
ถามเลือกตามหัวคะแนน
แสดงว่าเป็นฐานเสียงฐานเสียงภูมิใจไทย
ประเด็นนี้แหละเลือกตาม ฐานเสียงฐานเสียงเป็นฐานเสียงเป็นฐานเสียง
ฐานเสียง โอเค สามคนละภูมิใจไทยสองเพื่อไทยหนึ่งใช่ไหม
เจ็ดไทยสองสามคนละ
ฮะคนที่สามเลือกอะไรนะ
ก็ภูมิใจไทยไง
ภูมิใจไทย
ผู้หญิงคนแรกอ่ะเลือกไอ้เพื่อไอ้เลือกไอ้ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยคนที่สอง
คนที่สองเนี่ยเขาเลือกเพื่อไทย คนที่สามที่เลือกภูมิใจไทย
คนที่สาม ภูมิใจไทยมาสองเพื่อไทยมาหนึ่งโอเคคนที่สี่
อ่า อันที่สี่เนี่ยอันที่สี่เนี่ยเขาเป็นเขาไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าเขาอะไรแต่คุยคุยไปคุยมาเนี่ยเหมือนเขาทำอาชีพอิสระแหละก็ต้องขายอะไรบางอย่างนี่แหละขายอะไรบางอย่าง ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาไม่ได้บอกว่าขายเขาว่าขายของเขาพูดแค่เนี้ย
ครับอืม แล้วเขาบอกไหม เขาบอกไหมเขาเลือกพรรคอะไร
เขาบอก เขาขายเขาบอกว่าเขาเลือกเพื่อไทย
เพื่อไทยอันนี้ผู้ชายผู้หญิง
อันนี้ผู้
อาชีพอิสระ
อันนี้ผู้ชาย อันนี้ผู้ชายอาชีพอิสระ
ผู้ชายโอเค ภูมิใจไทยสองเพื่อไทยสอง
ใช่
โอเคเออคะแนนเท่ากันละเหลือสองคน
อ่า
สี่ประตูละ2-2ละ
สี่แล้ว
โอเคคนที่ห้านะครับ
คนที่ห้านี่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นผู้หญิงเป็นพนักงานออฟฟิศเลยเป็นบัญชี
อ่ะ
ทำบัญชีเกี่ยวกับการเงิน
อืม เขาเลือกพรรคอะไรครับ
เพื่อไทย ชอบปูยิ่งลักษณ์มานานแล้ว
เลือกอ๋อชอบอ๋อเลือกที่บุคคลเหมือนกันบุคคล
คือไม่ใช่เขาตามปูยิ่งลักษณ์อยู่ตั้งแต่ยุคนั้นอ่ะ
ยิ่งลักษณ์
เขาชอบปูยิ่งลักษณ์เขาชอบผู้หญิงผู้หญิงเก่งทำนองเนี้ย เขาเป็นแบบว่าผู้หญิงเก่งเนี่ยเขาชอบ
อืม
ประเด็นนี้แหละ
ครับ
อืม
เอาก็เพื่อไทย สามภูมิใจไทยสอง
ใช่
โอ้วันนี้ยังไม่จบเอาคนที่หกแล้วครับ
คนที่หกเนี่ย คนที่หกเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับพวกก่อสร้างเป็นงานก่อสร้างเลยเป็นแรงงานก่อสร้างนั่นแหละบอกได้เลยเป็นแรงงานก่อสร้าง
เป็น แรงงานก่อสร้าง
แรงงานก่อสร้าง
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
วัยทำงานเหมือนกัน
ใช่ไปทำงานเหมือนกัน
คนนี้เขาเลือกพรรคอะไรครับ
เพื่อไทยเพื่อไทยครับเขาเลือกพรรคเพื่อไทย
อ้าววันนี้เพื่อไทยก็ มาสี่ดิภูมิใจไทยสอง
ก็
วันนี้ ครับ
ก็เพื่อไทยคือถ้าไปถามก็เขาเลือกเพื่อไทยแต่ผมถามหลายคนแต่มัน ก็ได้แค่สองคนนี้ก็คือได้แค่หกคนนี้ถามหลายคนถามเป็นสิบ
แต่เขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบคือบางคนเขาก็กลัวอะไรประมาณนี้ก็จะไปกลัวอะไรล่ะ ผมไม่ได้ไปทำอะไรใครเออจะไปกลัวอะไรผมก็ถามข้อมูลเฉยๆผมว่าไม่ต้องกลัวผมดอกจะไปกลัวอะไรผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยถามแค่อยากรู้เฉยๆเขาบอก
กลัวความเห็นไม่ตรง อืม อืม
อะไรประมาณ บางคนเขาก็
บอกบอกเขาเลยทำโพล
ผมบอกไปแล้วว่าทำภูแต่เหมือนเขาแบบว่าเขากลัวแบบหลายเรื่อง คนน่ะมันหลายเรื่องแค่นั้นแหละ
ก็ไม่อยากบอกอ่ะมันก็เป็นสิ่งของเขา
เขาไม่อยากบอก
ไม่เป็นไร
คือไปถามตรงๆไม่ได้หรอกถามอ้อมๆมันก็คนมันก็ บางคนเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองว่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกอย่างช่อง
อ้าวโอเค
YouTube บ้านเมืองของผมเนี่ยอาจารย์คมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการเลือกตั้งหรือประชาชนคนไทยที่อยู่ในประเทศเนี่ยการเลือกตั้งนี่มันสำคัญพี่ คุณมีบัตรประชาชนคุณไม่ไปเลือกตั้งนะคือคุณบอกได้ตรงๆว่าถ้าเป็นตัวผมผมเรียกว่าตัวเองโง่เลยถ้าผมไม่ไปเลือกตั้งอ่ะผมไม่ได้ว่าคนอื่นนะว่าตัวเอง
เมื่อวาน อ่ะเมื่อวานนี้
มึงโง่ชิบหายเขาบริหารประเทศเขาเอาเงินภาษีของมึงไปแล้วมึงไม่ไปเลือกคนดีเข้าสภาแล้วจะทำเพื่ออะไรอ่ะผมถามหน่อย อ่า เราก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์สสที่เราเลือกมา
อ้าวเขาก็ดีของเขาอ่ะเขาก็ดี เขาก็ว่าเป็นคนดีของเขา คนนั้นน่ะดีแล้วของเขาไง
ก็ถูก
อืม
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าคือเรามีบัตรประชาชนแล้วเราอ่ะต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกคนที่เข้ามาทำเป็นตัวแทนเราเพื่อให้เราเสียภาษีน้อยลงแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นกินดีอยู่ดี
อุ้ย
ก็แค่นั้นแหละหมายถึงว่าประชาชนต้องไปเลือกตั้งนั่นแหละคนที่มีอายุครบก็แค่นั้น อืม
โอเคโอเคโอเควันเมื่อวาน
อ่า
เพื่อไทยห้าเขา ก้าวไกลหนึ่งวันนี้เพื่อไทยสี่ เฮ้ยเพื่อไทยสี่ภูมิใจไทยสอง
เออใช่
ขอ ฟังนโยบายภูมิใจไทยหน่อยเขาออกยัง ขอนโยบายยัง
ออกมาแล้วออกแล้วนโยบายเด่นชัดของภูมิใจไทยก็คือภูมิใจไทยเนี่ยมีนโยบายไอ้มันมืดไปแล้วนะมีไฟหรือเปล่าพี่น่ะนะหน้าพี่น่ะมืดไปเลยอ่ะ
มี เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น
เออเดินไปหาที่ไฟดิยืนตรงไฟอ่ะ
อ่ะ
คือนโยบายภูมิใจไทยอ่ะที่เด่นชัดก็ คือเขาก็สานต่อไอ้ตัวเดิมเขาไอ้ตัวไอ้นั่นอ่ะที่ เขาเอามาที่เขาบอกว่าเขาทำสำเร็จนั่นแหละ
กัญชา
เออนั่นแหละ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 ตัวนั้นอ่ะเขาก็ชูไปก็คือเขาจะสานต่อให้มันสมบูรณ์ตอนนี้มันก็ประมาณ70%ก็ยังไม่สมบูรณ์นะ ทีนี้เขาก็จะมีการที่เขาจะทำราคาข้าวอ่ะทำราคาข้าวน่ะ
อืม ทำยังไง
ให้ยั่งยืนก็คือให้ยาวนานเลยราคาข้าวจะคือจะประกันราคาข้าวนั่นแหละพูดถึงอ่ะแต่เขาพูดว่าเขาจะทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันเป็นมาตรฐานน่ะข้าวขาวอย่างเงี้ยราคา12,000 บาทอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ราคาข้าวบ้านเรามันก็ไม่ได้สูงมากไงพี่ ประเด็นนี้แหละ
ครับ
อืม แล้วก็อันนึงนะคือก็จะให้เงินอสมน่ะ2,000 บาทนะครับตอบแทนอสม2,000 บาท
เขาให้ไปแล้วเมื่อเช้าฟังดูทีวีอยู่
ฮะ
เขาให้ไปแล้ว2,000ให้ไปแล้วเมื่อเช้านี้
ก็ ให้ไปเพื่อล่อเป็นนโยบายของตัวเองหรือเปล่าแล้วก็มีประกันให้อสมน่ะมีประกันน่ะ
ไม่เอานโยบายใหม่ดินโยบายใหม่เขาน่ะ
อืม นโยบายใหม่เนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะเขาก็จะ ทำสินค้าราคาข้าวนะที่ชัดเจนอ่ะให้ยั่งยืนอ่า
สานต่อนโยบายกัญชาทำราคาข้าวให้ยั่งยืน
ทำราคาข้าว แล้วก็คือ ช่วยเหลือเกี่ยวกับ ประชาชนอะไรประมาณเนี้ย คือก็
ภูมิใจไทย
นโยบายปล่อยมามันผมว่าเขาจะน่าจะปล่อยโค้งสุดท้ายจริงๆโค้งสุดท้ายก็คือเดือนหน้าเดือนนี้ก็คงพูดเป็นคร่าวๆอืม
อืม
ไม่แต่นโยบายมันปล่อยไปได้แต่ทำได้หรือไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าหลายเรื่องที่ภูมิใจไทยทำรอบก่อนก็ไม่ได้ทำได้เฉพาะไอ้ตัวกัญชาตัวเดียวอืม
เหรอครับ
ใช่ วัคซีนรอบก่อนก็ยังทำมึนๆงงๆอยู่เลยภูมิใจไทยอ่ะ สั่งวัคซีนชิโนแวคมาน่ะก็ยังมีปัญหากันอยู่เลยมึนๆงงๆกันอยู่เลย
อืม
ภูมิใจไทยแล้วก็มามีเคสของไอ้อะไรอ่ะที่ชูวิทย์อ่ะไปโจมตีภูมิใจไทยอ่ะ
อันนั้นมัน นั้น
ชูวิทย์อ่ะมากระทืบกระทืบภูมิใจไทยอยู่ตอนเนี้ย เรื่องมีการไอ้อะไรอ่ะ คือเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มอะไรนี่แหละจนศักดิ์สยามนี่ต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแต่มันไม่มีผลหรอกเพราะว่าเขาจะยุบสภาแล้ว
อืม
แต่ภูมิใจไทยผงาดแน่ผงาดในเขตภาคอีสานแต่ไม่รู้ว่าจะผงาดจริงหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อไทยไปยึดฐานเสียงเดิมแถวศรีสะกงศรีสะเกษพวกไอ้เนี่ยมาได้เนี่ย แถวศรีสะกงศรีสะเกษพวกเนี้ย อุบลอย่างเงี้ย ถ้า เพื่อไทยไปยึดกลับมาได้ ภูมิใจไทยก็จะเหลือแค่ที่เดียวก็คือบุรีรัมย์อีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์พวกเนี้ย ภูมิใจไทยก็มีอยู่แถวแถวเนี้ย เยอะ
อืม
แต่เสี่ยหนูเนี่ยดิ้นไม่ออกหรอกตอนนี้เสี่ยหนูนี่ดิ้นไม่ออกคะแนนอาจจะตกด้วยซ้ำไปนะนโยบายอ่ะ นโยบายมันกำกวมว่ะผมว่าเชิงนโยบายนะมันกำกวม มันกำกวมก็คือไอ้นโยบายที่ปล่อยออกมาแต่ละคนที่จ่ายเงินเพิ่มจ่ายเงินเพิ่มก็คือบอกตรงว่าเหมือนโฆษณาตัวเองไปก่อนนะเหมือนพลังประชารัฐที่มาจ่ายเพิ่มอ่ะ300ให้เพิ่มอีกไอ้จากไอ้คนที่ได้250ให้300มันเข้าโค้งเลือกตั้งแล้วก็มาปล่อยเงินตอนนี้ไงพี่ปล่อยเงินเลย มันเข้าโค้งเลือกตั้งแล้วก็แจกไงเราพูดตรงๆคือแจกกันแหละแต่คือแจกในนามรัฐบาลไง
แจก แจก
แจกในนามรัฐบาลไง
แต่ไม่ได้บอกว่าเอาเงินมาจากไหนไม่รู้
ก็คิดง่ายๆ เอาก็ไม่เคยรู้ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเงินอะไรพี่ถามมาได้เลยพี่อยากรู้เรื่องอะไรผมมีข้อมูลในตัวเนี้ย
ก็อยากรู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนอยู่ก็บอกเออแจกแล้วมันมี
มีข้อมูล
เอาเงินมาจากไหน
ก็เงินในคลังไงเงินในคลังเงินที่ยืม ก็เดี๋ยวก็ยืมมาอีกไงรอบหน้าก็ยืมไง ยืมแล้วขึ้นภาษีไงก็ต้องพูดเรื่องจริงอ่ะ
แค่นี้ก็แย่แล้วเดี๋ยวเพิ่งขึ้นเลย
เอ้านี่เรื่องจริงนะเนี่ยคนก็รู้คนทั่วประเทศไทยมันรู้หมดนั่นแหละแต่มันจะทำอะไรได้ล่ะประชาชนมันก็นั่งหลับตาปิบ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  แต่คนจนก็เฮหน่อยก็เฮแต่ผมว่าผมไม่เห็นด้วยนะควรจะให้เรา ผมมองมุมนี้นะมุมผมนะไม่เกี่ยวกับใครนะ คุณควรจะหางานให้ผมทำให้ผมทำสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านหมู่อะไรส่งออกไปขายต่างประเทศไม่ใช่เอาเงินมาแจกผมผมไม่อยากได้เงินแจก
เดี๋ยวอันนี้เอาภูมิใจไทยดีกว่ามีคนเลือกภูมิใจไทยสองคนละ ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยสองคนภูมิใจไทยสองคนกับนโยบายที่ก็
เพื่อไทยสี่เออเพื่อไทยสี่ภูมิใจไทยสอง
ดำเนินนโยบายกัญชาต่อแล้วก็
อืม
นโยบายข้าวราคาสินค้าข้าวที่ เดินหน้าต่อไป แต่ภูมิใจไทยนี่คะแนนเสียงน่าจะตกว่ะพี่คะแนนเสียงน่าจะตกภูมิใจไทยนะ
อืม
คะแนนเสียงตกแน่นอน
ตกยังไงวันนี้มาสองคนแล้ว
เพราะว่า
มา50% แล้ว
สองคน สองคน สองคนนี่ถามมันเพิ่งถาม เข้าใจไหมสองคนแต่ทีเนี้ยพี่ต้องมองมุมนี้ด้วยว่ามันมีจังหวัดอะไรไม่รู้จังหวัด ลำพูนหรืออะไรไปเล่นฟุตบอลที่บุรีรัมย์เลยนะ แล้วทีเนี้ยมันมีข่าวเลยลำพูนอ่ะแพ้บุรีรัมย์นี่แหละแพ้บุรีรัมย์แต่ลำพูนเรียกชื่อชูวิทย์บนอัฒจันทร์นะชูวิทย์ชูวิทย์ชูวิทย์
อ้าวเหรอ ตลก
เออใช่ให้ชูวิทย์กระทืบภูมิใจไทยไงพี่เข้าใจป่ะล่ะ
เหรอ
เออ ใช่ เขาก็เปิดเรื่องรถไฟสายสีส้ม ที่เอาเงินหมื่นล้านไปเจอกันที่ต่างประเทศหรืออะไรงั้นก็ต่อมาก็รัฐมนตรีศักดิ์สยามเขาก็ลาออกเพราะว่ามีชื่อในผู้ถือหุ้นบริษัทอะไรสักบางอย่างนี่แหละ อืม
นี้ลุงชูวิทย์เขาบอกมา เหรอ
เออชูวิทย์พี่ชูวิทย์บอกเขาเอาข้อมูลมาเขาก็ใส่ภูมิใจไทยนี่เงียบกิ๊บเลยไม่กล้าออกมาตอบโต้คะแนนร่วงแน่คือคะแนนร่วงบอกตรงฮะ
เอ้าทำไม เขาลาออกหรือไง เขาลาออกหรือเขาออกเองหรือเขาลาออกหรือว่าเขาอะไร
ก็ต้องลาออกนี่คือเขาลาออกเพราะว่าคือหนึ่ง มันมีชื่อยังอยู่ในหุ้นของบริษัทก่อสร้างอยู่พี่ กฎหมายนะบอกว่าใครที่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือมาเป็นสสเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องเอาตัวเองออกจากหุ้น
อืม
ของไอ้บริษัทก่อสร้างนี่ภายใน6 เดือนหรือเท่าไหร่นี่แหละกฎหมายมันมีบอกอยู่
อ้าวอาจารย์อ้าวแล้ว2 วันนี้เป็นไงบ้างมาเพื่อไทยมากี่คนละ2 วันเนี้ย
เพื่อไทยมาสี่2 วันเนี่ย
4 บวก 5เป็น9
เออใช่
เมื่อวาน 5
คือแต่สามเออ
ภูมิใจไทย2
ใช่
ก้าวไกล1รวม2 วัน
ก้าวไกลเมื่อวานเนี้ยก้าวไกลหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
ก้าวไกล 1
ก้าวไกลหนึ่ง ก้าวไกลก้าวไกลก็ต้องบอกตรงว่า น่าจะเป็นเขตกรุงเทพนะพูดถึงแต่ก้าวไกลเนี่ย เปิดตัวที่ขอนแก่นธนาธรพูดได้ดีมากเลยว่ะ
อ๋อเหรอว่าไงว่าไงอยากรู้
ธนาธรพูดได้ดีมาก
อยากรู้ ว่าไง
คนละเหลี่ยมกับเสี่ยหนูเลยนะคนละเหลี่ยมกับเสี่ยหนูอนุทินเลยอนุทินพูดเนี่ยไม่ค่อยอินเท่าไหร่อนุทินมาพูดเนี่ยในทองหล่อไอ้ไม่ใช่ทองหล่อดิ ในเขตไอ เขตเมืองนี่แหละ เขตสุขุมวิทบ้างตอนนั้นอนุทินมาพูดก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ประชาชนไม่ค่อยอิน
ธนาธรพูดว่าไงวันนี้
แบบเหมือน
วันนี้เหรอ
ธนาธรนะพูดว่าตัวเขาเองนะก็รู้สึก คือเขาไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นที่เขา เขาอยู่ในสภาแค่10 นาทีเองเขาบอกเขาเป็นสสแค่10 นาที เขาบอกว่าเขาโดน
อืมเขายังหนุ่มอยู่เขาอยู่ได้อีกหลายปีใจเย็นไม่ต้องรีบ
โอ้10ก็50อ่ะ
อืม
กว่าเขาจะได้กลับมาเล่นการเมืองอีก10 ปีนะ เขากลับมาเล่นอีกทีนึงก็53นะจะบอกให้
ก็รอได้ก็ต้องรอเนาะก็ตอนนี้โดนกระทืบอยู่นะ
อ่า เออ ตอนนี้เขา45แล้วนะเขาจะมาเล่นเขาจะมาเป็นไอ้นักการเมืองหรือว่าเป็นนายกอีกทีก็55นะ
ก็ยังเร็วนะ ยังเร็วอยู่นะ
ไม่เร็ว ไม่เร็ว
แต่เราอะแต่ว่าคนรักก็ต้องรอนะ
นักการเมืองจริงๆอ่ะนักการเมืองที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออะไรต้องอยู่ประมาณสัก40 48เนี่ยถึง50หรือ45ถึง50นี่กำลังดีเพราะว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำงานคือมันจะดีกว่า เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันคิดถึงอนาคตแล้วมันยังมีกำลังที่จะสร้างต่อไปไงพี่เข้าใจเปล่าแต่ธนาธรเขาบอกเลยนะในคลิปนั้นโอ้ผมฟังนะธรรมดาผมเป็นคนฟังวิเคราะห์ผมก็ยังมันพูดได้ดีเว้ยมันเขียนสคริปต์มาได้ดีคืออินน่ะกินใจอ่ะ อุ้ยไปทั้งหมด3คนเลยภูมิ อนาคตใหม่อ่ะ ไปลุยเขตนี้ด้วยเป็นเขตภูมิใจไทยด้วยมั้งคนหนึ่งอ่ะไปลุยเขตที่ขอนแก่นน่ะ
อนาคตใหม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอนาคตใหม่
อะไรนะ
อนาคตใหม่ไม่มีแล้ว
ก้าวไกลก้าวไกลเขาไปพูดถึงเรื่องก้าวไกลอ่ะพูดผิด
อืม
เขาชูอนาคตใหม่ เขาบอกไอ้เขาพูดถึงเรื่องอนาคตใหม่เขาที่โดนยุบไป เขาก็บอกว่าเขาเสียดายที่เขาไม่มีอำนาจ เขาพูดชัดเจนแล้วนะไม่ได้พูดเหมือนเลยคนอื่นนะเขาพูดว่าเสียดายที่ไม่มีอำนาจ ถ้าเขาได้อำนาจนั้นมาเขาจะช่วยเหลือประชาชนเขาพูดอย่างนี้
จริงอ่ะ
เลยนะกินใจมากเลย
ช่วยยังไงวะช่วยยังไงเหรอ <laughs> อยากรู้อ่ะ
เอามีอำนาจก็ช่วยเหลือประชาชนไงทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นไง กระจายรายได้ หางานให้คุณทำเขาพูดอย่างนี้เลยชัดเจน เขาบอกว่าเขาไปร่วมกับพวกอบตเขาออกไปเกือบ60แห่งเขาไปทำงานกับท้องถิ่นทั้งๆที่เขาไม่มีโอกาสเลยเขาพูดโหกินใจมากดอกเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะทำงานให้กับ
เหรอ
ผมไม่มีโอกาสที่จะมาทำงานให้พวกท่าน เขาบอกว่าไม่มีโอกาสที่จะทำงานให้พวกท่านเขาบอกเงี้ย
อืม
เอาง่ายๆคิดเป็นเหตุเป็นผล ถ้าผมรวยอย่างผมรวยอย่างธนาธรพูดถึงตัวผมนะไม่เกี่ยวใคร ถ้าผมรวยอย่างธนาธรผมจะมาทำเพื่อใครเพื่อทำซากอะไรล่ะถ้าไม่มีอุดมการณ์จริงๆถูกไหมล่ะ ผมจะทำเพื่อใครอ่ะทำเพื่อตัวเองยังไม่ดีกว่าเหรอแต่นี่มันอุดมการณ์นะพี่
อืม ไปเที่ยวละ
ทำเพื่อพวกคนอื่นนะคืออุดมการณ์ไม่ได้เชียร์ก้าวไกลนะ แต่ก็ชูพิธามาแล้ว
ตลกอ่ะ
ภูมิใจไทยอ่ะภูมิใจไทยอ่ะพูดถึงนโยบายภูมิใจไทยก็ออกนโยบายให้กับ ให้กับเกษตรกรน่ะแหละออกนโยบายให้กับเกษตรกรแต่ตัวเองก็ทำถนนทำก่อสร้างนั่นแหละ <laughs> ภูมิใจไทยอ่ะ
อ่ะสรุปหน่อยวันนี้คะแนนเป็นไงหกคะแนน
ภูมิใจไทยมา2เพื่อไทยมา4เพื่อไทยยังถ้ามา4ได้เพื่อไทยถ้า2วันเพื่อไทยยังมาอยู่ 9
เพื่อไทยชนะ 2 วันแล้ว อืม
ก็โอกาสเกิดแลนสไลด์สูงมากแลนสไลด์สูง แลนสไลด์มาแน่นอนถ้านโยบายคงที่นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมฟังดูเนี่ย คนรุ่นใหม่หรือคนกลางๆก็อยากได้อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
เดี๋ยวเอาพักก่อนเอาเป็นพักก่อนใจเย็น นายกไว้ แล้วแต่เขาจะเลือกกันนายกแล้วแต่เขาจะเลือกเราเลือกพรรคก่อน
อะไรนะ
ใช่ไหมตามแคนดิเดต
ก็เพื่อไทยอ่ะ
เราก็ต้องเลือกตามพรรคตามอะไรก่อนเราไม่ได้เลือกนายกโดยตรงนี่
แล้ว ก็ถูกพรรคจะเป็นคนเลือก
เขาไม่ได้มีชื่อให้เลือกเราเลือกพรรคก่อน
พรรคจะเป็นคนเลือกนายกเป็นเรื่องจริงพรรคจะเป็นคนเลือกนายกแต่มันเกี่ยวกับนโยบายนั่นแหละ
อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยนโยบายเขาไปหาเกษตรกรแล้วก็อสม พวกเนี้ยอสมเกษตรกร เขาคลอดเงินให้อสมก็แสดงว่าภูมิใจไทยแล้วเพราะว่าเขาเอ่ยก่อนหน้านี้ คลอดเงิน 2,000 ให้อสมเหรอพี่ฟังข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
ได้จากพันเป็น2,000นะ ดูข่าวเมื่อเช้าแวบ
เขาทำประกันให้อีกทำประกันให้อสมของภูมิใจไทยแหละนโยบายภูมิใจไทยแล้วก็จะไปผูกขาดเรื่องการประกันราคาข้าวให้ยั่งยืนไงข้าวขาวนี่เขาจะยึดให้12,000มันจะเป็นไปได้เหรือ12,000น่ะ ก็ต้องลองดูนะ
ๆยังถูกอยู่ดี
ใช่ก็ต้องลองดู
ถูกอยู่ดี
แต่เสี่ยหนูเนี่ยอนุทินเนี่ย เขตอีสานใต้นะไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ย เขาก็มีได้ที่อุบลมั้งด้วย ก็เขตอีสานใต้นะทั้งหมดอ่ะลงไปอ่ะอีสานใต้เลยของเขาอ่ะสสน่ะ40นะ ภูมิใจไทยรอบก่อนอ่ะ40คนนะ40กว่าด้วย
แล้วรอบนี้จะมาเท่าเดิมหรือว่าเยอะขึ้นหรือว่าน้อยลงกะว่า
ผมว่าร่วง ผมให้30มาเต็มที่หายไป10คน
จดไปด้วยจดไปด้วยพูดอะไรไปจดไปด้วยนะหรือไม่ก็ต้องย้อนมาเปิดดู
หายไป10คน ก็ ไม่ใช่พูดตอนนี้ไงพูดตอนนี้กับตอนต่อไปมันไม่เหมือนกันนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็คือตอนนี้
เอาแล้ว ไม่ต้องจำละ
ตอนนี้ก็คือตอนไม่ก็คือผมแค่ประมาณการไว้คือผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลซะ 100% หรอกผมให้ข้อมูลที่ผมเอามาผมก็ดูจาก ข่าวด้วยแล้วก็ไปถามคนด้วยอะไรป่าๆผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอกแต่ภูมิใจไทยร่วงเพราะอะไรคือหนึ่ง ชูวิทย์เปิดหลายเรื่อง แล้วตอนนี้ประชาชนเองนะเขาเรียกคำว่าตาสว่างดีกว่าผมจะไม่เรียกคำว่าโง่หรอก ผมไม่เรียกคำว่าหายโง่หรอกผมเรียกว่าคนเรามันตาสว่าง ภูมิใจไทยนี่อาจจะคะแนนร่วงลงมาอยู่แค่30เพราะว่ามันเกี่ยวกับนี่นะเดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังเลยนะมันเกี่ยวกับที่ดินรถไฟ ที่ชูวิทย์เอามาพูดอ่ะ เอาไปทำไอ้
โอ้ยสมัยไหนเนี่ย
ฮะ
นานแล้วไม่ใช่เหรอหลายสิบปีแล้วไม่ใช่เหรอ
นานแล้วแต่ตัดสินเสือกไม่เอาคืนไงเอาไปทำสนามฟุตบอลอะไรประมาณเนี้ยเอาไปทำบ้านตัวเองอ่ะใครบางคนน่ะ ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่บุรีรัมย์อ่ะใครบางคนน่ะ เอาไปทำสนามฟุตบอลเอาไปทำบ้านตัวเองอ่ะ
ไม่รู้
ที่รถไฟนะแล้วก็มาคุมกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามอ่ะ
รถไฟเขาไม่มีโฉนดเหรอ
ที่ของการรถไฟเนี่ยเข้าใจไหมว่าคนมันไปเข้าครอบครองเช่าได้ตั้งแต่รอบแรกแต่พอมันหมดสัญญาก็ต้องให้เอกชนอื่นเช่าแต่ไม่ใช่ยึดมาเป็นของตัวเองพี่เข้าใจไหมล่ะ
มันไม่ได้เช่าแล้วเหรอ
ผมบอกให้ฟังก็ได้นะ
ไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วเหรอ
ที่ของรถไฟเนี่ย อะไรนะ
ไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วเหรอ
โอ้ยสัญญาเช่ามันหมดบางตัวไม่งั้นก็จะฟ้องกันเหรออ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ฟังก็ได้ ร5เนี่ย ท่านเป็นคน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทำรถไฟ
พอแล้วปิดคลิปเถอะ รู้แล้วปิดคลิปเถอะ
ไปก็หมายถึงว่าเล่าที่มาที่ไป
มันยาวไปแล้ว เออใครๆก็รู้เรียนมารู้นะ เออ
ก็ประชาชนบางคนอาจจะไม่รู้ ท่านเป็นคนประธานที่ทางรถไฟให้ แต่ใครจะเช่าไปทำกินก็เช่าไปเช่าไปทำอะไรก็เช่าแต่ให้ประชาชนได้ผลประโยชน์แต่ทีนี้พอมันหมดสัญญาเช่า เช่านานก็ควรจะคืนแต่ไม่ใช่ยึดไปเป็นของที่ของตัวเอง แค่นั้นแต่ภูมิใจไทยเนี่ย นโยบายก็ เขาก็พูดว่านโยบายเขาสำเร็จแล้วก็คือกัญชานั่นแหละ
ก็หลายคนก็ติดใจวันนี้ก็เลือกสองคนแล้วไง4-2แล้วไง
ก็ติดใจก็ติด
พี่ก็ชอบนะกัญชาเนี่ยก็ชอบอยู่นะ
มัน
รักษาโรคได้ดี
ก็บรรเทาอาการรักษาโรคได้นั่นแหละแต่มันจะ 100% หรือเปล่าเราก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแค่นั้นแหละ คือบอกได้เลยว่าใครที่ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ใครที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้ง ก็ ให้ไปกลับไปเลือกตั้งที่บ้านซะก็เลือกคนดีเข้าสภาเพราะว่ามันมีโอกาสแค่ไม่กี่ครั้งเราไม่ได้เลือกตั้งมายาวนานมากแล้ว
เลือก
เราอยู่ในกฎ
เลือกตั้งล่วงหน้าก็ได้ เลือกตั้งล่วงหน้าก็ได้
ใช่ใช่เราอยู่ในกฎของคนคนหนึ่งเนี่ยมายาวนานมาก อยู่ในกฎของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมายาวนานถึง 8-9 ปี แล้วทีนี้เราจะอยากจะอยู่ในกฎของเขาต่อไปหรือมันก็แล้วแต่ หรือเราอยากจะมีอยู่มีกิน กินอิ่มเงินในกระเป๋าเฮ้ยเอาออกมานับแล้วยังเอ้ยซื้อได้สบายแบบ แต่หรือเราอยากจะเอ้ยต้องมานับเงินในกระเป๋าเฮ้ยมีเท่านี้กินเท่านี้เหรอ มันก็คงว่าไม่ได้ใครที่มีสิทธิ์มีเสียงคนรุ่นใหม่นะครับที่เลือกสิ่งที่ท่าน จะเลือกหรือที่ท่านชอบล่ะคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอะไรที่เข้ามาดูผมก็จะนักศึกษาเข้ามาดูผมเยอะมากเลยครับขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูอนาคตใหม่เขาคงชอบอนาคตใหม่หรอกแต่เขาไม่อยากจะดูผมหรอก
ไม่มีอนาคตใหม่ไม่มีแล้ว
อะไรนะ
อนาคตใหม่ไม่มีแล้ว
อ๋อก้าวไกลก้าวไกลพูดผิดก้าวไกล ก้าวไกล
มีสมาธิหน่อยครับ
อะไรนะ
มีสมาธิหน่อยครับ
หมายถึงยังไงนะ
มีสมาธิหน่อยอย่าพูดผิดบ่อย
มันไม่ได้ยิน
มีสมาธิหน่อย มีสมาธิหน่อยอย่าพูดผิดบ่อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อพูดผิดพูดผิดคือมันมัวแต่ฟังธนาธรอยู่ไงเคิมกับเสียงธนาธรมันก็เลยแบบไอ้นี่หน่อย
อินนะอินมากเลยเหรอ่ะ
เคิมกับธนาธรไปเลย
อินมากเลย
ธนาธรรุ่นราวคราวเดียวกับผมธนาธรนั่นน่ะ ไอ้ทีนี้ก็ให้ท่านไปเลือกตั้งซะก็
เอาสรุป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 
ปีพ.ศ. 2566 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งใหญ่เราก็ยาวนานตั้งแต่เราโดนยึดอำนาจมาก็ไม่ได้เลือกตั้งยาวนานมา8 ปีนะครับก็ไปเลือกตั้งหาคนดีเข้าสภาคนที่ท่านชอบ
สี่ปีสี่ปีสี่ปี
เข้าสภา อะ
สี่ปีสี่ปีสี่ปี
โอ้ย ยึดอำนาจมา 4-5 ปีแล้วก็มาเป็นรัฐบาลอีก4-5 ปี4 ปีอะไรประมาณเนี้ยมันก็8 ปีแล้วรวมกันก็ลุงตู่คนเดียวนั่นแหละ แต่ช่วงนี้ก็ลุงตู่
เอาสรุปวันนี้เป็นไงคะแนนวันนี้เร็วๆสรุปแล้วก็ปิดคลิปเลยสรุปวันนี้มี
สรุปวันนี้
หกคนเลือกใครบ้าง
ภูมิใจไทยมา2เพื่อไทย4 คน6 คนถามได้6 คนวันนี้แต่ถามเป็น10วันนี้ ก็เอาตามนั้นครับ
แต่ตอบมาหกคน
ก็ คือชอบนโยบายพรรคไหนท่านก็ไปเลือกพรรคนั้น ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยครับ เดี๋ยวพี่ยุทธก็ต้องไปอ่านข่าวพรุ่งนี้ตอนเช้า
ครับ
ครับขอขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ